บ่ว่างนะคะ สิไปเฮ็ดหน้าแต่เช้า สวยมากกะแดดฮ้อนว่าซั่นแล้วว่าคันมากก็สิบ่พอแล้วก็เธอเอ่อโทรด่วนๆว่าซั่นมาเด้อมาเอามื้อนี้ว่าซั่น
อืม อืมเบิ่งในช่องเพิ่นโลด
นี่ล่ะนี่ล่ะพี่น้องเจ็ด
เพิ่นโลด มันโทรไปหาเซียนเซียนก็บ่ได้รับโทรศัพท์คือเก่าน่ะค่ายาก
อืมเจ็ดหนึ่งเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง <laughs> เจ็ดหนึ่งเป็นจั่งใดเส้นรุ่นเพิ่นนั่นมาในมาดใหม่งวดมือวันที่ยี่สิบห้าน่ะ เพิ่นห่าว
อืมอับอายเศร้าหยุดเพิ่นว่าเบิ่งคลิปยันเลยว่าอยากมุดดินเกียนนี่
เห็นเจ้าของแล้ววะ
ว่าเห็นแล้วเนาะว่าว่า
เว้าจักก่อนบ่
เอาเยกแน่เป็นหยังล่ะ
อืมบ่
เอาเยกจักก่อนขอบคุณเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาเท่านั้นน่ะอือ
เก็ดหนึ่งเป็นเหตุไปได้ไหมเก็ดหนึ่งถือหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดเนาะ FC ไปใส่หมดแล้วโว้เพิ่นเพิ่นเบิ่งแล้วเนาะล่ะ
เบิ่งก็คนละความเว้าอยู่เด้อพี่น้องพ่อใหญ่ห้ามาบ่คือหมู่มาแปลกหมู่อยู่ดอก
คนละคน คนละคน คนละคนจักหน่อยสิบอกเสี้ยนรุ่นเพิ่นล่ำสู่ฟังอยู่นี่
คนละคน
เศร้าโลด
เอามันก็เข้าตรงเป๊ะปานนั้นตัวเจ้าล่ำ
โอ้ย
ฮอดบ่ได้กลับติ
บาดนี้สิเข้าสามตัวดิเสี้ยน
บ่อย่ามานั่น
อย่ามาย่องติ
อืม
อย่ามาย่องติเจ้าคือว่าเจ้าสิเอาขวดน้อยมา
โอ้ยกว่าน้อยก็บ่ได้แวะแหล้ว
เออถ้าขวดน้อยมานี่ล่ำร้อนแล้ว
คือสิฟ้อนติ
ทั้งฟ้อนไปแล้ว
หน่อยบ่ใหญ่ก็บ่เอาครับอายเศร้าหยุดเพิ่นแล้ว
อาเศร้าอยู่นะ
แปลซื่อๆดอกมื้อน่ะ
แปลติ
อืม
มันแปลให้มันบ้า
แปล YouTube ก็มาหลอนดากแล้วเว้ยบอกกันจังแม่นเนาะ
อืม
เออแปลงไดเซียน งวดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 เลขเด่น
เลขเด่นก็
เลขงบหน่อย ตัวใดเลขเด่น
เลขเด่นนี่ได้ตัวเก่าดิได้หกกับสอง
อืม
หกกับสอง
อืม
มันสิออกหกสองอีกติ
จังหวานเนี่ย
กอดข้อกันบ่
กวาดจอกลับไว้เฮ็ดจับไว้ให้อยู่
นั่น
จับไว้ให้อยู่กันหลุดกันพลาด
หกกับสองตัวใดเด่นเน้น
สองมักสอง
สองมาแห้งก็หกอืม มันก็เป็นไปได้เสมอ
เป็นไปได้
ตัวเก่าบ่ตัวใหม่เอาเส้นแปรเส้นแปรคือได้ยินข่าวว่าได้สามตัวมาเว้าสุฟังดู
มานั่งพี่ดู
เว้ยจะนั่งบ่รู้
เสียน
ของเส้นรุ่นคือหนึ่งสามหกบัด
เสียในบ่นุง
เอาก็ยังมาฝันมาย่ายนางน้อย
เส้นแปร
ตายบ้านเลขที่สิบสองย่ายนางนั่นแม่ผู้ใหญ่บ้านหกสิบเอ็ดจับใส่กันนอนตัว
มันว่าคือเก่งตายมันเลยคน
ก็สิถือคือ
สั่งไป สั่งไปเฮ็ดเป็นเนาะ
มันเลยออกหนึ่งหกสองกันบ่
แม่
โ
เป็นเนาะหมู่เจ้า
เซียนแปเนาะ
สมชื่อเซียนอีหลีเนาะ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นสิบสอง
แม่นบ้านเลขที่ยายน้อยสิบสองบ้านเลขที่อันแม่ผู้ใหญ่บ้านนั่นเพิ่นอันหกสิบเอ็ด
อืม
อ่า
เออ
เลยจับใส่กัน
จับสิบสองกับหก
สิบเอ็ดใส่กัน
หกหนึ่ง
เออ
แม่น
ก็เลยซื้อหนึ่งหกสอง
โอ้ย อืม
หกกลับเด้
หกกลับ ได้ซ้ำ
โอ
เอ้าผู้ใดเผาไฟหำ
้ หมานเนาะนี่เราคนดวงดี
คือพ่อคือพ่อ
อุ้ย
เอา
เก้าที่แดงครึ่งครึ่งๆบ่
อืม
ขอยบ่ซื้อมือนั่นออกซ้ำ
เฮ้ เนาะคือพ่ออยู่ที่ย่ายแหงนางอยู่นี่เมื่อนั้น
วันที่ยังเก้าศูนย์สี่แล้วอ่ะ
หืม
เก้าศูนย์สี่แล้วนะ
เก้าศูนย์สี่บ่วาดนี่เซียนรุ่นมีบ่
มีสี่ศูนย์
มีสี่ศูนย์
อืมสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็ตัวเดียวกัน
เอา เป็นจังไดเซียนหลังจากที่เล่าวแตกเจ็ดหนึ่งแล้ว นอนฝันดีบ่
บ่ฝันจักเที่ยก็ยังว่า
อืม
บ่ฝันดอก
บ่ฝัน
อืม
แต่ว่าในแนวทางตัวเลขอ่ะนี่เซียนเฮ็ดแต่มื้อใดเฮ็ดขึ้น
เฮ็ดเมื่อวานนี่แหละเมื่อวาน
วานเฮ็ดขึ้นนั่นรอด
อืม อืมเฮ็ดไว้ให้โดนแล้วเพราะว่าเดือนนั้นมันยากเนาะก็เฮ็ดแต่เมื่อวานเฮ็ดเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
เป็นจั่งใดงวดนี้บาทนี่
หือ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ก็เท่าเก่าคือเก่าหั้นล่ะคันสูตรมันเดินเออ
พันคูณพัน
ว่าสิให้ซื้อเท่าไหร่
ฮะ
สิให้ซื้อเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยบ่
อืม
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
มันสิได้ใส่นี่ ธ.ก.ส. บ่ล่ะ
ฮ้วยมักก็เอาพันตั่ว
เฮ้ย
แม่นหยังเดียวนี่
ผู้หนึ่งทายอยู่นี่
สิให้เซียนรุ่นเพิ่นเขียนเลขให้
มัก มักพันก็เอาพันตั่วมักแต่ว่าวันพุธนี่เบิ่งมื้อนี้ก่อนแหมคัน
แต่ว่าตามที่ได้ยินเซียนรุ่นเว้าว่าวันพุธนี่มันก็อยาก
อืมก็แปลอยู่
อยากแปลอยากยากแม่นบ่เข้ายากแม่นบ่เซียน
อืมแม่น เอายากจักมันเป็นอิหยังมันบ่ถูกโฉลกกับวันพุธบุวะนี่แหละ
อืมให้ว่างวดนี้บูติ
อืม แต่ว่าก็เคยเข้าเป็นอาทิตย์อยู่แล้ววะ
อืม
คันเข้าก็ได้ ที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
เข้าหมดอาทิตย์ก็เข้าอยู่
เอาเขียนให้แม่นะใส่กระดาษให้ข้อยแหน่
เอาแล้วเนาะ
เข้ารถแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เป็นจังหวะเป็นช่วงมันเด้บุยามเข้าก็เข้ายามหลุดก็หลุด
อืมมันก็มีขึ้นมีลง
อืม แม่น
เป็นของธรรมดา มีเข้ามีหลุด
ปากกาชัดปะออกดีปะ
อืม
พอได้อยู่ดอกเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ คุณสัญญานะคะ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ่อกันยามค่ำยามแลงผิดนัดแน่อยู่เนาะพี่น้องแต่เก่าจะมายามมื้อเช้า
อืมยากไผยากมันคือว่าหั่นล่ะ
อืมวันหวยออก จันทร์พุธศุกร์เราจะเจอกันทุกวันเป็นประจำว่าสั่นบัดนี้ก็อยากคิดนัดแน่ เพราะว่าทุกคนก็ต่างยากเซียนรุ่นเราบอกว่าเราจะไปบ้านเขาหน้าปังมืออื่น จะบ่ได้อยู่สิออกบ้านแต่เช้าวัดติเซียน
แม่น
อืม
สองนี่เด่นก็หกอยู่เด้อ
หืม
สองนี่เด่นก็หกอยู่สอง
สองเดือนก็หก
อืมอืมคันรูดก็รูดสองเจ้าก็จับไว้นำหามันแยกกันหาลางเที่ยมันสิอาจสิกอดคอกันก็ได้
สองกับหก
อืมคันแยกกันก็สิออกมาตามนี้แหละ
มาค่อยเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆ
สองหกหนึ่งหกมาอีกแม่นบ่งวดนี่
แม่นตัวมันเห็นเห็นมาได้จั่งซั้นเดะก็ให้ไปจั่งซั้นแหละ
มันได้ มันได้ตัวเก่า
แม่น
ตัวเก่าก็ออกคือเก่าล่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ติ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจ่อให้หกหางมัน
งบน้อย ทุนน้อยขวัญใจผู้เฒ่า งวดวังพานนี่น้ำมากระจายเลยเนาะ
เหี่ยวเล่นเนี่ยเฒ่าไปดีใจนำเพิ่น
อืออืออือ
หกสองจางไปเรื่อยแต่แล้วเนาะ
อืมมึกมึกหมดเอาปากกาแดงเลย
ที่ยี่สิบหกก็เห็นอยู่ดอกก็เห็นอยู่แหละติ
เออได้ตัวเก่าอีหลีสามตัวเก้าห้าหนึ่งคือเก่า
อืม
มันมาในข้องเก่า
มานี่แหล้วเฮ็ดจั่งใดมันเห็นมาได้จั่งซี้เดะ
อืมอืมมันออกได้
อืมมันสิมาให้บ่เท่านั้นล่ะแต่ว่ามันเห็นมาได้จั่งซี้
ตัวได้เน้นตัวได้เก่งขีดถูกให้ได้เด้อเซียน
อ้าวชุดห้าร้อยคูณห้าร้อยหนึ่งหกสองหกสองเจ็ดสี่หนึ่งห้าหนึ่งสองแปดนี่บ่เซียน
สองแปดสองหกสองเจ็ดสองแปด
สองหกสองเจ็ดสองแปดห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม
บ่แม่นพัน
หนึ่งหก
โอ้บ่พันคูณพันบ่
จ้า
อืมหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่ก็แปลงสี่รวดอืมไว้เรื่องง่ายๆรวด
อืม เราตีปากกาน้ำเงินไว้อยู่อันพันน่ะ
อืม
อันอันตัวนักน่ะ อันนี้ก็เซียนรุ่นเราก็บ่รู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดจ้า
อืมว่ารู้อืม แต่ว่ามันเด่นซื่อ
มันเด่นมันเด่นเราก็เว้าให้
ๆมันเด่นเลยจับให้
เว้าให้มั่นใจ
หามันมาอืมหามันมา
หามันมา น่าจะมาลางคนบัดสิว่าคันรู้ปานนั้นคือบ่ซื้อเอา ก็เว้ากันไป เน้นให้พ่อเฮาอ่า
อืม มีตัวหนักตัวร่องตัวเบาอืมหาถือหาถือมากครับเพราะเพิ่นได้
อ่ามั่นใจซื่อดอกจ้าพี่น้อง ค่ะ
กำไรหลายเติบ
หาเป็นยังบุญพันเข้าโป้งเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ตรงๆ
อืม ได้เงินได้คำเป็นก้อนนะติ
จ้า
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ชัดบ่ค่ะ ชัดบ่แคปหน้าจอค่ะ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งหกกับสองเน้นไปที่สอง เด่นสองรองหกเนาะเสี้ยนเนาะ
แม่น
จะเป็นประมาณนี้
นี่กันก็จับไว้ให้แล้วล่ะสามแปดสามเก้าคันสองบ่มาหลุดไปสามก็สิหันละ
ค่ะขอให้ได้ร่วมบุญน้ำแน่เด้อ เห็นทุกงวดค่ะ แต่ว่าซื้ออยู่แต่ซื้อตัวอื่นว่าสั่น อันเฮางบหน่อยทุนหน่อยก็เลยเลยเลือกเนาะ
อืมอืม อืมแม่น
วันนี้ดวงเฮาวันนี้เฮาเลือก มันก็บ่ถือตัวเฮาซื้อสาแม่รัดก็เป็นคือกัน